สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม Be Bright Tarot นะคะวันนี้มิวได้มาทำคลิป Pick a Deck ให้เพื่อนๆได้รับชมกันกับหัวข้อที่ว่า ความรู้สึกของเราเขารู้บ้างไหมนะคะ ค่ะเขาคนนั้นนะคะคนที่เพื่อนๆคบอยู่ดีลอยู่ค่ะคนที่เพื่อนๆอยากถามถึงเนี่ยค่ะ เขาคนนั้นจะรู้ไหมคะว่าเพื่อนๆนั้นรู้สึกอย่างไรกับเขานะคะ ค่ะก็เช่นเคยนะคะการอ่านไพ่จะเป็นการอ่านไพ่แบบ general reading นะคะเป็นผลการทำนายโดยรวมอาจมีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงกับใครเลยนะคะมิวก็ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่อินกับผลการทำนายจนมากเกินไปเพราะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับมิวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกับมิวได้มิวได้ทิ้ง ID ไลน์และรายละเอียดไว้ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะคะ ค่ะและมิวก็ขอขอบคุณนะคะกับทุกๆการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้กับมิวเสมอเลยนะคะมิวขอขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเข้าการทำนายในวันนี้กันนะคะก่อนอื่นนะคะมิวขอให้เพื่อนๆหลับตาลงนะคะ นึกถึงเขาคนนั้นนะคะและตั้งคำถามภายในใจว่า ความรู้สึกของเพื่อนๆนะคะเขาคนนั้น รับรู้บ้างไหมนะคะเขารู้บ้างหรือเปล่านะคะ ค่ะและลืมตาขึ้นมามาทำการเลือกกองไพ่กันค่ะ deck ที่1จะเป็นลูกปัดสีม่วง deck ที่2จะเป็นลูกปัดสีแดงและ deck ที่3จะเป็นลูกปัดสีเขียวนะคะ ชอบลูกปัดสีอะไรนะคะชอบลายไพ่แบบไหนก็สามารถเลือกกันได้เลยนะคะ ค่ะเมื่อเพื่อนๆเลือกกันได้แล้วนะคะเราจะมาเริ่มต้นการทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่1นะคะลูกปัดสีม่วงจะเป็นไพ่สำหรับนี้นะคะ ความรู้สึกของคุณนะคะเขารู้บ้างไหมนะคะเขารับรู้บ้างหรือเปล่านะคะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะก็กดติดตามและกด กระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะมิวจะขอดูก่อนว่า ความรู้สึกของคุณนั้นที่มีต่อเขานะคะคุณรู้สึกอย่างไรนะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ6เหรียญนะคะความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ7ถ้วยค่ะว้าว2ดาบนะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ สี่เหรียญนะคะ ค่ะความรู้สึกของคุณนะคะที่มีต่อเขานะคะก็คือว่า คุณนั้นนะคะมีความรู้สึกว่าการให้และการรับนะคะระหว่างคุณกับเขานั้นมันไม่เท่ากันนะคะเขาคนนั้นน่าจะ มีตัวเลือกเยอะนะคะ ทำให้คุณนั้นเหมือนไม่มั่นใจในตัวเขานะคะไม่มั่นใจในความรักครั้งนี้นะคะ คือคุณไม่มั่นใจเขานะคะไม่ใช่ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะเพราะคุณนั้นคุณก็ต้องรักเขาแหละไม่อย่างนั้นคุณก็ไม่มาดูหรอกใช่ไหมล่ะคะ ค่ะ ในความรู้สึกของคุณนะคะที่คุณรู้สึกต่อเขานะคะก็คือเหมือนประมาณว่า เหมือนเขานิ่งไปอะค่ะเขานิ่งไปเขาเข้า safe zone ของเขาไปหรือเปล่านะคะทำไมเขาถึงนิ่งไป นะคะหรือเขาไปมีคนอื่นแล้วนะคะในความรู้สึกของคุณนะคะคุณไม่มั่นใจในตัวของเขาเลยอะค่ะ ถ้าคุณรู้สึกกับเขาอย่างนี้นะคะ ก็ไปต่อนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าและเขารู้ไหมคะว่าคุณคิดอย่างไรกับเขานะคะ คือในความ รักครั้งนี้นะคะคุณรักเขาแหละแต่คุณไม่มั่นใจในตัวเขานะคะเพราะเขาน่าจะเป็นคนที่ดูดีอะค่ะมีคนเข้าหาเยอะนะคะ ค่ะแล้วเขารู้ไหมล่ะคะว่าคุณรู้สึกกับเขาอย่างนี้นะคะ The Magician ค่ะว้าว Judgment นะคะ สามถ้วยนะคะ ราชินีถือดาบนะคะ ค่ะ ถามว่าเขารู้ไหมนะคะเขารู้ค่ะนี่นะคะเขาเป็นคนที่ฉลาดอยู่นะคะเขาเป็น The Magician นะคะเขาฉลาดนะคะเขารู้ค่ะว่าคุณคิดยังไงอะไรยังไงกับเขานะคะคุณรักเขานะคะ เขารู้ค่ะเขารับรู้ได้เพราะว่าคุณเองนั้นคุณก็บอกเขานะ คุณบอกเขาประจำแหละค่ะคุณบอกเขาตลอดเลยว่าคุณนั้นรักเขาอะค่ะ ค่ะในความรู้สึกของเขานะคะเขาก็มีความสุขนะคะการที่ว่า มีคุณเข้ามารักเขานะคะ ค่ะและเขาก็รู้ด้วยว่าคุณนั้นจริงจังกับเขานะคะ นะคะในเมื่อเขารู้แล้วนะคะ เขารู้ทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่าคุณนั้นบอกเขานะคะแล้วเขาก็เป็นคนที่ฉลาดด้วย นะคะเขารู้ว่าคุณนั้นไม่ได้โกหกเขาหรอกคุณพูดมาคุณพูดความจริงนะคะ ค่ะและแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ เขาจะ take action อย่างไรนะคะ ในเมื่อเขารู้แล้วนะคะเขาจะ take action อย่างไรคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มกัน The Hermit ค่ะว้าว แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรคะ The Tower ค่ะ The High Priestess ค่ะว้าว อ๋อราชาถือไม้เท้านะคะแนวโน้มนะคะความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะเขาจะ take action อย่างไรนะคะ ค่ะเขาก็จะ เหมือนเงียบๆอย่างนี้แหละค่ะเขาไม่ take นะคะตอนนี้นะคะเขายังไม่ take นะคะเพราะว่าถ้า take ไปแล้วเดี๋ยว เกิดปัญหาได้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะเขาก็คงได้แต่คิดถึงคุณนี่แหละค่ะคือยังทำอะไรไม่ได้นะคะเพราะว่าตัวของเขาเองนั้นมีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบนะคะการ take action ของเขาเนี่ยอาจจะ เสีย นะคะ ต่อการงานของเขาก็ได้นะคะดังนั้นนะคะ เขาจึงยังไม่ take นะคะคุณอาจจะอยู่ที่หน่วยงานเดียวกันก็ได้นะคะหรือว่าการ take action ของเขานั้นจะมีผลกระทบต่อการทำงานของเขานะคะ ค่ะเขาก็จะเก็บคุณไว้ในใจอยู่อย่างนี้แหละค่ะถามว่าเขารักคุณไหมนะคะในที่นี้นะคะเขาก็รักคุณเขาก็ชอบคุณนะคะ เพราะว่าเขาเองนะเขาอยากจะคบกับคุณไปนานๆนะคะแต่ตอนนี้เขายัง take action อะไรไม่ได้นะคะ ค่ะผลการทำนายก็จะมีประมาณว่านะคะคุณนั้นนะคะมีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะมีการให้และการรับที่ไม่เท่ากันนะคะเพราะว่าเขาคนนั้นนะคะเป็นคนที่ดูดีนะคะเป็นคนที่ดูดีมีตัวเลือกเข้ามาเยอะนะคะคุณจึงไม่มั่นใจในตัวเขานะคะ แต่คุณน่ะรักเขาแหละ เพียงแต่ว่าคุณไม่มั่นใจในตัวเขานะคะ เพราะว่าเขาเองบางครั้งเขาก็นิ่งนะคะเข้า safe zone ไปอยู่ในโลกส่วนตัวนะคะ เขามีพื้นที่ส่วนตัวค่ะ ค่ะถ้าถามว่าเขารู้ไหมคะว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขานะคะเขารู้นะคะว่าคุณนั้นรักเขาเพราะคุณนั้นบอกเขาประจำ และเขาก็เชื่อด้วยค่ะว่าคุณนั้นรักเขานะคะ ค่ะเขาเองก็มีความสุขนะคะที่มีคุณเข้ามาในชีวิตนะคะและเขาก็รู้ด้วยว่าคุณจริงจังกับเขานะคะ แต่แนวโน้มนะคะการ take action ของเขานะคะเขายังไม่ take นะคะเพราะว่าการ take action ของเขาจะมีผลกระทบนะคะ จะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะในที่นี้มิวก็ไม่ทราบแน่ชัดนะคะว่าปัญหานั้นคืออะไรนะคะหรือว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วหรือว่า เป็นที่เกี่ยวกับงานนะคะค่ะเพราะว่าเขาคนนั้นนะคะเขาไม่ take นะคะเขาจะเก็บคุณไว้ในใจนะคะทั้งที่เขานั้นหลงไหลและเขาก็คิดถึงคุณนะคะถามว่าเขารักคุณไหมนะคะ มิวคิดว่าเขารักคุณนะคะ แต่ความรักของเขานั้นนะคะ มันต้องเก็บ ไว้กับตัวเองอะค่ะ ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ มันต้องไปกระทบกระเทือนเกี่ยวกับงานเขาแน่นอนเลยนะคะ ในที่นี้คุณอาจจะเป็นลูกน้องกันก็ได้นะคะ เป็นหัวหน้าเป็นลูกน้องกันสถานที่ทำงานที่เดียวกันหรือไม่อย่างนั้นนะคะ เขายัง take action อะไรไม่ได้ก็คือว่าเขาเอาเรื่องงานก่อนนะคะ เรื่องความรักเอาไว้เป็นรองอะค่ะ ค่ะผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าคุณรักเขานะคะ คุณก็ รับรู้ไว้เถิดว่าเขานั้นก็รักคุณนะคะ แต่เขาไม่ take นะคะ เราก็เห็นใจเขานะคะ อาจจะมี เรื่องราวบางอย่างนะคะ การงานหรือไม่อย่างนั้นนะคะ การ take action ของเขามันจะเกิดปัญหาค่ะ เราก็ ดูเขาก่อนดูเขาไปเรื่อยๆนะคะ ศึกษาเขาไปเรื่อยๆนะคะ เขาอาจจะ มีคนของเขาอยู่แล้วก็ได้ นะคะ หรือไม่อย่างนั้นก็คือว่าการงานของเขานี่มันสามารถ take action การที่ว่าจะมารัก จะมาสนใจเกี่ยวกับความรักได้ค่ะ คือว่าเขาอาจจะมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องการงานก่อนนะคะ ค่ะผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะ มิวก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณสู้ๆนะคะ ถ้าคุณรักเขา นะคะ คุณก็สู้ๆต่อไปนะคะ แล้วค่อยมาปรับจูนความคิดความรู้สึก ของคุณกับเขานะคะ ค่ะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันนะคะอ๋อเล็กอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคนคนนี้ ขอไปค่ะ คนคนนี้คุณรับไม่ได้นะคะ การไม่ take action ของเขาค่ะ คุณก็เดินหน้าต่อไปนะคะ กับ move on ออกไปนะคะ ค่ะและขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กับท่านที่เลือก deck ที่2นะคะ ลูกปัดสีแดงจะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ ความรู้สึกของคุณนะคะ เขาคนนั้นรู้บ้างไหมนะคะ เขารับรู้หรือเปล่า ค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะเดี๋ยวมีจะดูก่อนนะคะว่า ความรู้สึกของคนที่มีต่อเขานั้นคุณรู้สึกอย่างไรคะ The Hermit ค่ะ The Lover นะคะ The World ค่ะ ว้าว คุณคิดเยอะนะเนี่ยคะเนี่ย คุณคิดกับเขาเยอะนะ <laughs> ใครใบหนึ่งค่ะ สามไม้เท้านะคะว้าว ความรู้สึกของคุณนะคะ คุณมิวเห็นหน้าไพ่แล้วอย่าว่ามิวนะคะ อย่าโกรธมิวนะคะ คุณนั้นรู้สึกว่าคุณ เยอะกับเขาอะค่ะ ความรู้สึกของคุณนะคะ ก็คือว่าคุณนั้นนะคะ คุณอยากจะคบกับเขาแบบระยะยาวนะคะ ในที่นี้นะคะ คุณรักเขาแหละเนี่ย คุณตกหลุมรักเขามากๆเลยนะคะ ค่ะ คุณมีความสุขมากเลยการที่แบบว่ามีเขานะคะ คุณ เหมือนอยากเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาอะค่ะ ไปอยู่โลกใบเดียวกันกับเขานะคะ ค่ะ คุณนั้นรอคอยเขาอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าความรู้สึกของคุณเป็นอย่างนี้นะคะ เราจะไปต่อนะ เราจะไปดูกันว่า แล้วเขารู้ไหมล่ะคะว่าคุณ รู้สึกอย่างนี้กับเขานะคะ ค่ะ เขารู้ไหมคะ เขาคิดอย่างไร เขารู้ไหม The Hangman ค่ะ สามดาบค่ะ เขารู้ไหมคะว่าคุณ คิดอย่างไรกับเขานะคะ เขารู้ไหมความรู้สึกของคุณอะ The Magician นะคะ สี่ถ้วยนะคะ ถามว่าเขารู้ไหมคะว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขานะคะ เขารู้นะคะ เพราะเขาเป็น The Magician นะคะ เขาเข้าใจคุณทุกอย่างแหละค่ะ แต่ว่าเขาเองนั้นยังทำอะไรไม่ได้ค่ะ นี่นะคะ เขารู้นะคะว่าเขานั้นทำให้คุณต้องเสียใจแน่เลย นะคะ คุณต้องเสียใจแน่เลย เพราะเขาทำอะไรไม่ได้อะค่ะ นะคะ คุณรอเขาแต่เขายังทำอะไรกับ ความสัมพันธ์นี้มากไม่ได้นะคะ เขารู้ทุกอย่างค่ะ เขารู้ว่าคุณนั้นรักเขานะคะ คุณรอคอยเขานะคะ คุณอยากคบกับเขาแบบระยะยาวค่ะ เขารู้ค่ะ และตอนนี้นะคะ เขาปวดหัวมากเลย ปวดหัวที่ว่าเขาทำอะไรไม่ได้ค่ะ เขาต้องเป็น The Hangman นะคะ การที่เขาทำอะไรไม่ได้ เขาตอบสนองความรู้สึกของคุณไม่ได้ค่ะ เขาเครียดนะคะเนี่ย เครียดมากเลย ปวดหัวแบบเอามือกุมขมับเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวมี่จะดูต่อนะคะ และแนวโน้มนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เขาจะ take action อะไรหรือเปล่านะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ เด็กถือไอ้ขออภัยค่ะหนึ่งดาบ ราชินีถือถ้วยค่ะว้าว แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เขาจะ take action อะไรไหม เด็กถือไม้เท้าค่ะว้าว 10ถ้วยค่ะว้าว แนวโน้มนะคะเขาจะ take action อย่างไรนะคะไพ่บอกว่าความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไรนะคะไพ่ก็บอกว่าความสัมพันธ์นี้ของคุณนั้นคาดหวังได้นะคะนี่นะคะ หนึ่งดาบนะคะจะมีการแบบเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มันจริงจังนะคะค่ะเขาจะนำความรักเข้ามาให้กับคุณนะคะจะเป็นคู่ที่มีความรักให้ซึ่งกันและกันนะคะค่ะการ take action ของเขาก็คือว่าเขาจะมาหาคุณเนี่ยค่ะคุณรอคอยเขาใช่ไหมเขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะและกับ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะคุณจะได้มีการถึง ขั้นสร้างครอบครัวนะคะมีลูกมีเต้าได้แต่งงานกันนะคะ ค่ะผลการทำนายก็จะมีประมาณว่านะคะคุณนั้นรักเขานะคะคุณอยากจะคบกับเขาแนวยาวนะคะนานๆนะคะ คุณนั้นนะคะเหมือนแบบ มีความสุขอะค่ะที่ได้ไปอยู่ในโลกของเขานะคะและเขาก็ได้มาอยู่โลกใบเดียวกับคุณนะคะ ค่ะคุณอยากจะอยู่กับเขานะคุณรอคอยเขาอยู่นะคะตอนนี้นะคะน่าจะเป็นรักทางไกลนะคะ ค่ะอาจจะเป็นรักออนไลน์ก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่ามี The World ด้วยแล้วก็สามไม้เท้านะคะเป็นรักทางไกลรักทางโลกออนไลน์ได้หมดนะคะ ค่ะและเขาคนนั้นรู้ไหมคะเขารู้ค่ะแต่เขานั้นยังทำอะไรไม่ได้นะคะการที่เขาทำอะไรไม่ได้เขาก็เจ็บปวดค่ะเขาก็รู้ว่าการที่เขาทำอะไรตอนนี้ไม่ได้คุณเองคุณก็ต้องเสียใจอะค่ะเขาจึงเบื่อค่ะ ไม่ใช่เบื่อคุณนะคะเบื่อตัวเองค่ะเบื่อสถานการณ์รอบข้างเบื่อสิ่งที่เขายังทำอะไรไม่ได้เนี่ยค่ะ ค่ะแต่แนวโน้มความสัมพันธ์นี้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่คาดหวังได้นะคะ เพราะเขาคนนั้นนะคะจะมามอบความรักให้กับคุณและคุณก็รักเขาใช่ไหมล่ะคะ ค่ะและเขาที่การ take action ของเขาก็คือว่าการเดินทางมาหาคุณเนี่ยแหละคุณรอเขาเขาจะมาหาคุณนะคะ และการมาของเขานะคะก็คือว่าการมาสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ มาอยู่กินกับคุณนะคะในที่นี้ก็อาจจะมีงานพิธีวิวาห์ด้วยนะคะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนะคะมีลูกมีเต้ามีสัตว์เลี้ยงด้วย นี่นะคะ คุณมีโอกาสนะคะได้แต่งงานกับคนคนนี้นะคะความสัมพันธ์นี้นะคะ ค่ะมิวก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ ในเมื่อเขารู้แล้วนะคะว่าคุณรู้สึกอย่างนี้แต่ตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้นะคะคุณอย่าไปกดดันเขานะคะเขาเครียดค่ะ เขาเครียดกับสถานการณ์รอบข้างมากเลยเครียดกับที่ว่าตัวเองนั้นยังทำอะไรไม่ได้ นะคะทั้งที่ว่ารู้ทั้งรู้นะคะว่าคุณรักเขาเขาก็ต้องรักคุณแหละไม่งั้นเขาจะมาเครียดปวดหัวทำไมใช่ไหมนะคะ ค่ะก็ถือว่าเป็นผลการทำนายที่ดีมากๆเลยนะคะก็อยากให้คุณนั้นรอเขาก่อนนะคะถ้าเขายัง take action อะไรไม่ได้ตอนนี้นะคะคุณก็ต้องเข้าใจเขานะคะเพราะสถานการณ์โลก นะคะ ถ้าเป็นรักทางไกลนะคะ เป็นเดทออนไลน์นะคะ การเดินทางไปมาหาสู่กันก็เป็นไปได้ยากมากนะคะ ปิดพื้นที่ปิดประเทศแล้วอะค่ะ ยังไงก็รอเขาก่อนนะคะ เพราะว่าเขาเองนั้นเขาเครียดอะค่ะ ยังไงคุณก็ให้กำลังใจเขานะคะ ว่า ยังไงคุณก็รอเขานะคะ เขาจะได้ไม่ต้องคิดมากอะค่ะ ว่าการที่เขามาไม่ได้แล้วจะทำให้คุณเสียใจนะคะ ค่ะผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะ มิวก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ และขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ สู้ๆค่ะ และขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดี ความรักที่สดใส และเป็นความรักที่จริงใจแก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กับท่านที่เลือก deck ที่3นะคะ ลูกปัดสีเขียวจะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ ความรู้สึกของคุณนะคะ เขารู้บ้างไหมคะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าความรู้สึกของคุณนะคะ เขารับรู้หรือเปล่านะคะ เขารู้บ้างไหม ค่ะก่อนอื่นนะคะ มิวขอดู ความรู้สึกของคุณนะคะ ที่มีต่อเขาก่อนนะคะ10 เหรียญนะคะ ว้าว 5 ดาบนะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ ราชาถือไม้เท้าค่ะ 3 ไม้เท้านะคะ ว้าว เหมือนเด็กที่2เลย ค่ะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ คุณนั้นนะคะ มีความแบบคุณนั้นมั่นคงกับเขามากๆเลยนะคะ อยากจะ สร้างครอบครัวกับเขาอะค่ะ อยู่กินด้วยกันกับเขานะคะ คุณกันก็รู้สึกเยอะเหมือนกันนะคะ <laughs> ค่ะ อย่าโกรธมิวอย่าว่ามิวนะคะ มิวอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ค่ะ แต่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณนั้นยังสับสนอยู่เลย สับสนในตัวเขาอะค่ะ ว่าเขาจะยังไงกับคุณนะคะ ค่ะ เพราะว่าเขานั้นมี passion ต่อคุณมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ คุณรอคอยนะคะ ที่จะได้พบเจอเขานะคะ ตอนนี้คุณรอคอยเขาอยู่นะคะ เขาอาจจะเป็นความรักทางไกลก็ได้นะคะ ที่ว่าอยู่ห่างกันคนละพื้นเพกันนะคะ คุณรอคอยที่เขาจะมาหาคุณนะคะ ค่ะ ถ้ามาอย่างนั้นนะคะ ถ้าไม่ใช่คนละพื้นที่นะคะ ที่อยู่ที่อาศัยก็อาจจะเป็นการทำงานที่ว่าอยู่ ห่างกันนะคะ อยู่ห่างไกลกันนะคะ ทำงานกันคนละที่อะค่ะ ค่ะ และเขาคนนั้นนะคะ เขารู้ไหมคะว่าคุณมั่นคงกับเขานะคะ และคุณรอคอยเขาเนี่ย เขารู้หรือเปล่าคะ The Devil ค่ะว้าว เขารู้ไหมว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขานะคะ สามดาบมาอีกแล้วจะมาทำไมเนี่ย เด็กถือดาบนะคะ The Moon ค่ะว้าว เขารู้ไหมคะว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขานะคะ จากหน้าไพ่นะคะมิวว่าเขารู้นะคะ แต่การที่ว่าเขารู้เนี่ย เขารู้ว่าคุณนั้นหลงเขานะคะคุณหลงเสน่ห์ในตัวของเขานะคะแต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ ต้องเป็นเรื่องรักสามเศร้านะคะอันนี้คุณจะรู้หรือเปล่าเขาว่าเขานั้นมีคนอื่นนะคะหรือว่าตัวคุณเองนะมี คนของคุณอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ ค่ะเนี่ยค่ะเขารู้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะต้องเป็นรักสามเศร้านะคะคุณนั้น เหมือนกับเขาน่าจะ เหมือนอาจบางคู่กรณีนะคะอาจจะมีเรื่อง18บวกกันแล้วนะคะเขารู้ว่าคุณนั้นหลงเขา เขาคิดว่าคุณน่ะหลงเขาอะไรค่ะ ค่ะแต่ความรักครั้งนี้นะคะในความรู้สึกของเขานั้นมันเป็นความรักสามเศร้าอะค่ะมันเปิดเผยไม่ได้นะคะทั้งที่เขารู้ว่าคุณนั้นรอเขานะ ค่ะเนี่ยค่ะเขาก็อยากติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะคุณรอเขา เขารู้ค่ะเขารู้ดีทุกอย่างเลยแต่ว่าเขา ไม่อยากทำให้เรื่องนี้มันโจ่งแจ้งอะค่ะ นะคะเพราะการโจ่งแจ้งขึ้นมานะคะปัญหารักสามเศร้านะคะจะเกิดขึ้นมาค่ะ อ้าว ทำไมเป็นอย่างนี้คะและแน่นอนนะคะความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไรนะคะ คือว่าเขารู้นะคะว่าคุณนั้นรักเขานะคะคุณมั่นคงกับเขาคุณรอคอยเขาอยู่ แต่ตัวเขาเองนะคะเขาก็รู้นะคะว่าการที่เขาทำตัวแบบนี้คุณก็เสียใจนะคะแต่เขาก็ไม่สามารถจะเปิดเผยความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ โอ้ และแนวโน้มนะคะความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ ราชินีถือไม้เท้านะคะ เก้าไม้เท้านะคะ สองถ้วยนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะคุณทั้งคู่นั้นนะคะ จากหน้าไพ่มีไม่เอาใจใครนะคะ คุณทั้งคู่นั้นก็จะคิดถึงกันมากๆเลยนะคะ ต่างคนก็ต่างมี passion ต่อกันนะคะ แต่การคบหาดูใจกันของคุณกับเขานี่ต้องเป็นอะไรที่ระวังตัวนะคะ นี่นะคะ แต่คุณทั้งคู่นั้นก็จะเป็นคู่รักกันที่รักกันมากเลยนะคะ แต่การ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ที่จะต้องระวังตัวมิวคิดว่า น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เปิดเผยได้ยากนะคะ ค่ะผลการทำนายก็จะมีประมาณว่านะคะ คุณนั้นนะคะ มีความรู้สึกของคุณนะคะ ขออภัยค่ะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ คุณนั้นอยากจะอยู่กินกับเขาอะค่ะ ค่ะ แต่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณเองนั้นก็ เหมือนยังสับสนอยู่อะค่ะ คุณนั้นรอคอยเขานะคะ คุณสับสนในตัวเขาที่แบบว่าเขาอยากจะอยู่กับคุณหรือเปล่านะคะ เขาจะมาหาคุณไหมคุณรอคอยเขานะคะ เขามี passion ต่อคุณนะคะ ค่ะ แต่ตัวเขาเองนะคะ เขารู้ไหมนะคะ เขารู้ค่ะ เขารู้ว่าคุณนั้นหลงเสน่ห์ในตัวของเขานะคะ สิ่งที่เขาทำไปนะเขาทำให้คุณเสียใจกับการรอคอยนะคะ เขาก็อยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ เขารู้ว่าคุณนั้นเป็นทุกข์ใจนะคะ เป็นทุกข์ใจเกี่ยวกับเขาคุณคิดถึงเขานะคะ ค่ะ แต่การที่ว่าเขายังไม่สามารถ take action ได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องรักสามเศร้าด้วยนะคะ ค่ะและแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ คุณทั้งคู่นั้นก็จะรักกันนั่นแหละนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณ ถึงแม้ว่าคุณจะมี passion นะคะ มีความคิดถึงต่อกันแต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้ จะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องระมัดระวังตัวนะคะ มิวคิดว่าน่าจะเป็นความรักที่แบบว่าไม่ว่าคุณหรือเขาเนี่ยแหละค่ะ จะต้องมี คนของตัวเองอยู่อะค่ะ การที่คุณทั้งคู่รักกันอะคุณรักกันจริงๆค่ะ แต่การระวังตัวก็คือว่าเขานั้นน่าจะมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือว่าตัวคุณเองนั้นมีเจ้าของอยู่แล้วอะค่ะทำให้ความรักครั้งนี้นะคะ ต้อง เหมือนว่าต้องเก็บซ่อนนะคะ คือรู้กันแค่สองคนนะคะระวังตัวกันให้มากที่สุดไม่อย่างนั้นนะคะ คนของคุณรับรู้หรือว่าคนของเขารับรู้อะค่ะ มันก็จะเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมนะคะเนี่ย ค่ะแต่มิวก็ไม่ได้คัดค้านและมิวก็ไม่สนับสนุนนะคะมิวบอกเลยนะคะ ว่ามิวไม่สนับสนุน แต่มิวก็ไม่ได้คัดค้านนะคะก็ให้คุณใช้ดุลพินิจคิดเอาเองนะคะ ว่าความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ คุณควรที่จะ อยู่ในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่านะคะ ค่ะ แต่ถึงยังไงนะคะ การอ่านไพ่ก็เป็นการอ่านไพ่แบบ general reading นะคะ อาจจะใช่ของคุณหรือไม่ใช่ของคุณก็ได้นะคะ แต่ถ้าคุณมีสถานการณ์แบบนี้นะคะ ที่มันตรงอย่างกับไพ่บอกนะคะมิวก็อยากให้คุณนั้น ใช้ ดุลพินิจนิดนึงนะคะ ใช้ดุลพินิจคิดสักหน่อยหนึ่งว่าถ้ามันเป็นเรื่องของรักสามเศร้าเป็นความรักที่ผิดศีลธรรมเนี่ยคุณควรจะดำเนินต่อไปไหม นะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณนะคะสุขทุกข์อย่างไรก็จะขึ้นอยู่ที่ตัวของคุณเองนะคะ อยู่ที่คุณเลือกอะค่ะ ค่ะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะและขอให้คุณนั้นนะคะ ได้พบกับความรักที่ดีนะคะ ความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจแก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย